ปุ๋ย sk999 คือก้าวแรกของคนไทย นวัตกรรมอันยิ่ง
ขอบคุณมากนะครับทางปุ๋ย sk999 ที่ มีงานนี้นะครับขอบคุณน้องฝนธนสุนทร ขอให้เธอเดินทางปลอดภัยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณท่านประธานบริษัท sk999 นะครับ วงคาราบาวเป็นวงดนตรีเพื่อชีวิตนะครับที่เติบโตมากับอดีต ที่มากมาย เช่นกันนะครับ ปุ๋ย sk999 ก็เป็นปุ๋ยที่พัฒนามาจากอดีตที่เรา ล้มเหลวจากการใช้ปุ๋ยเคมีจนดินแข็งนะครับ เลยกลายมาเป็นยกระดับการให้ปุ๋ยทางใบนะครับซึ่งเป็น ระบบไฮโปรโทนิกนะครับซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ อยากเชิญชวนให้พี่น้องเกษตรกรได้ทดลองใช้รับรองไม่ผิดหวังแน่นะครับ ที่ผมพูดเช่นนี้ นะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่แต่งเพลง นะครับปุ๋ย sk999 ขึ้นมาจึงได้ศึกษาข้อมูลในเชิงลึกระดับหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับท่านประธาน เคมาร์เก็ตติ้งนะครับ อย่าลืมปุ๋ย sk999 นะครับเป็นทางเลือกใหม่ของเกษตรกรไทยครับ